หรือได้ยินเสียงจักจั่นร้อง ในเดือนนั้นเราจะโชคดี แต่ไม่ต้องไปตั้งใจฟังเสียงเขานะเขาจะร้องเขาเอง ห้ามว่าผีหลอก เพราะมีหลายคนแล้วพอเราพูดปุ๊บ เขาคิดว่าเราโกหกเพราะว่าจักจั่นเนี่ย พวกคุณที่เป็น เอฟ ซี ของคุณพจน์ คุณเล็กหรือถึงชื่ออะไร
ช่างเอียวครับ
ช่างเอียว คือถ้าเราไปซื้อนี่มันไม่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะเพราะว่า
ทุ่งลั่น
ผมขุดตั้งแต่ปีพศห้าสิบ แล้วจักจั่นชุดนี้นะผมไม่ได้แจกกับพวกเรานะ ผมแจกสมเด็จธงชัยวัดไตรมิตรก็ไปถวาย นะครับสมเด็จสมเด็จ เจ้าคณะภาคผลตะวันออกทั้งหมด พระทั้งหมดผมก็ไปถวายแล้ว นะครับ อันนี้รับประกันได้เพราะว่าถ้าเราไปซื้อหานี่มันจะไม่ศักดิ์สิทธิ์
คือยกขึ้นมาดูอันนั้นมันออกมานะ
ถ้าเรามีวาสนาแล้วเราได้เอง มีวาสนาของตัวเราไปเจอกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เขาให้เราเฉยๆเนี่ย นั่นแหละคุณภาพของจักจั่นจะเพิ่มเป็นทวีคูณมาก เพราะผมบอกเลยว่าค่าใช้จ่ายครั้งหนึ่งที่ผมไปเอานี่ ครั้งละสองหมื่น ผมขุดมาตั้งแต่ปีพศ จักจั่นนี่มันขึ้นตั้งแต่ปีห้าศูนย์นะ ครั้งแรกขึ้นอยู่ที่ หนองคาย แล้วมาขึ้นอยู่ที่ขอนแก่นมาขึ้นที่ร้อยเอ็ดมาขึ้นสกลแล้วจึงมาขึ้นอยู่นครพนม ตัวแรกนี่ผมไป ซื้อเขาตัวละพันห้า ไปซื้อวิชาเพราะว่าจักจั่นเนี่ยมันจะเหมือนกับช้างเช่า
กลับบ้านเธอจะไป
ช้างเช่านี่กินได้ แต่ของเรากินไม่ได้
กลับบ้านไหม
ถ้าเราหักตัวจักจั่นออกมา
ตอนเย็นกลับบ้านไหม ถ้าเย็นกลับบ้าน
มีแต่เชื้อราทั้งนั้น นะครับเวลาไปหานี่บางทีนี่ขึ้นต้นแค่นี้นี่ ถ้าใครเคยหาเห็ดปวก ก็จะรู้ว่าเห็ดปวกหายากขนาดไหนจักจั่นยากกว่าเห็ดปวกสิบเท่า นะครับ มีอยู่ที่ควานเล็กกับ ควานพุทธ
ร้อยห้าสิบ
คนห้าสิบ
ได้ห้าสิบท่าน
ห้าสิบท่านเท่านั้นแต่ถ้าหมดก็เดี๋ยวก็จะไปกับผมอีกแหละถ้าผมเหลือ ถ้าไม่เหลือคือหมดปีหน้าว่ากัน ใครมาก่อนแน่ก่อน คิดว่า ถ้าเอาของพวกนี้นะฮะ ถ้าเราอยากให้เขาส่งนี่เมื่อเราทำการพุทธาภิเษกไปแล้ว ถ้าเราส่งไปแล้วมันก็จะเหมือน เขาไปเหยียบไปข้ามไปอะไรครับมันก็หมดเรื่องความศักดิ์สิทธิ์
ต้องต้องมารับต้องมารับเองใช่ไหมอาจารย์
เราต้องมารับด้วยมือเราเอง นะครับมันจึงจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ใช่ ถ้าเรา ส่งเดี๋ยวก็โยน
ไปส่งไม่รู้เขาโยนข้าม
เขาโยนขึ้นไง
โยนข้ามเดิน
นู่นข้าม
ใช่
ข้าม
อย่างทางนี้ถ้าไปบ้านผมได้เยอะกว่านี้ อันนี้ผมให้เป็นตัวอย่างน้ำจิ้มก่อน
อืม
ให้เยอะเดี๋ยวจะไปไปหาผม
โอ้ย แสดงว่าอาจารย์อยากให้ไปหา
ถ้าไปไปหาผมได้เยอะกว่านี้
ซอยสุรินทร์พลาซ่าซอยเบเทค
ได้ได้ทุกอย่าง
ได้
เอ้ยหน้าบกสก็เข้าได้
ได้ค่ะ
ไม่ไม่ไม่พี่สุรินทร์พลาซ่าพี่
อ๋อสุรินทร์พลาซ่า
ใช่สุรินทร์พลาซ่าตรงไอ้หน้าป่าไม้อ่ะ
ต้องให้ ให้เขาไปบูชายังไงอาจารย์ทีนี้น่ะ
ผ่านเส้นป่าไม้อ่ะ
นะ
ถ้าเขาได้รับไปแล้ว
อืม
กรมป่าไม้อ่ะ
ก็บอกแล้วไงฮะไป
กรมป่า
วันพระ
บูชา
ไม้ก็ตรง
วันอะไร
เราก็
เลย
อาจารย์ อย่างวันพระวันอะไรต้องถวายอะไรไหมอาจารย์
ตรงไปจะเป็นสามแยกใช่ไหมแล้วจะมี
อืม
คือถ้า
ซอย
อันเล็ก
เอาไปแล้ว
นั่นแหละที่เขียนว่าซอยเทศบาลสองก็ตรงเข้าไปก็เข้าไปเลยพี่
ภายในเดือนหนึ่งในแต่ละเดือน เราสามารถค้าขาย
ๆตรงเข้าไปในซอยนั่นเลย
ใช่เข้าเข้าเข้าจนไปสุดไปสุดก็จะเห็น
ได้ติดต่อการงานได้ เราก็ถวายมะพร้าวอ่อนก็ได้
เข้าไปสุดเลยนั่นแหละที่มีต้นไม้เยอะคือบ้านแกตรงตรงตรงเลยอ่ะ
นะครับหรือ กล้วยน้ำว้าก็ได้
ก็ตรงสามแยกนะมันเป็นซอยเล็กๆซอย
อย่างละอย่าง
ใช่ครับนั่นแหละครับ
นั้นอ่ะ
ในแต่ละเดือนแต่ถ้า
ถ้า
ยอดเรายังไม่ได้เราอย่าเพิ่งถวายนะครับ
ถ้าคนแถวนั้นเขาก็เรียกว่าซอยกำแพง
ให้เราได้ก่อนแล้วเราค่อยถวาย
ใช่ซอยกำแพง
แล้วมันก็จะต่อยอดต่อยอดไปเรื่อยๆครับ
มีโรงเรียนด้วยอะซอยนั้นอ่ะ
ใช่เป็นโรงเรียนเรียนเด็ก
นี่คือการปฏิบัติกับจักรจันทร์
ใช่
ของผม มีสามตัวแค่นั้น ที่ที่พวกคุณถามมา
อาจารย์อยู่ทุกวัน
สัจจะ
ผมเพิ่งกลับมาจากนครพนมครับ
กตัญญู ไม่ติดลูกเมียใคร
แล้วก็อยู่สำนัก
รับรองพวกคุณหากินขึ้นไม่มีจักรจันทร์ก็หากินขึ้น
แล้วก็กลับมาบ้านกลับมาบ้านเสร็จแล้วนี่จะอยู่ ออกพรรษาก็จะไปนครพนม
เพราะ จะหากินได้นั้นอยู่ที่ตัวเราไม่ได้
พอนครพนม
แต่แต่นี่อยู่ที่นี่อยู่ใช่ไหม
อยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ใช่วันนี้ก็วันนี้ก็จะกลับมากลับมาเพิ่งกลับมาวันนี้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกสามสิบเปอร์เซ็นต์คือเราต้องสวดมนต์ตักบาตร
แล้วอยู่
อยู่จนออกพรรษา
อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์เจ้ากรรมนายเวรมัน
จนออกพรรษาเลยใช่ไหม
ใช่พอออกพรรษาเสร็จ
ก็จะรอดูว่า
แล้วก็
เราทำดีไหม
จะไปนครพนมต่อ
ถ้าเราทำเหมือนฤาษีบ้าพูด
นครพนมไปที่ปี
มันก็จะช่วยเราได้ดีขึ้น
ปี
แล้วทำไมไม่อ่านหนังสือโกไก่โกไก่
อืม
ก็ไปอยู่
บอกแล้วก็
ไปเอาขึ้นรถ
ด้วยอ่าค่ะ
บอกแล้วก็ไป
ไปดูไหมไปหาตูรูไหม ไปเราจะได้ไปหาตูรู
ไม่ไม่ไกลหรอกครับสิบกิโลนิด
ไม่ไรหรอกไม่ได้เดินไป
จะเอาหลวงปู่ทวดไปให้ตะเมาด้วย
เออตำรวจผมตัวไปตะเหมาด้วย
องค์ใหญ่แล้วนะองค์ใหญ่นะ
ผมใหญ่
พี่เล็กผมลืมนะผมเล่าไปนะ
อันนี้อ่านลืมเลยใช่ไหม
อ้าวไอ้นี่
ถ้าลืมก็เอาไว้นี่ละอาจารย์เดี๋ยวผมจะไว้
กูสูบยาก่อนมวนหนึ่งแล้วค่อยไป เอาไปไว้ก่อน
เอาเอาเข้าเอาเข้าเอาเข้าหลวงไปกินด้วย
เรามีช้างด้วยเหรอตรงนู้น
ได้ครับ
เราเลี้ยงช้างด้วยเหรอ
ผมมาเลี้ยงอยู่นี่เลยครับ
ผมมาเลี้ยงอยู่นี่
ใช่
มีกี่ตัว
อยู่กี่ตัวสี่เชือก
ขอจองด้วยนะคะจะไปรับเอาเองค่ะอยู่ร้อยเอ็ดอ่ะ
โอ้ยสีเชือกโอเคแล้ว
ไม่ถ้าจองจองยังไม่ได้ใครมาถึงคนนั้นคือ
ได้ครับ
ได้เนาะเอาอย่างนี้ดีกว่า
ไม่ไม่ไม่เปิดจองดีกว่า
เออถ้าถ้าจองเดี๋ยวคนนั้นอาจองไว้แล้ว
ใครมาก่อนก็คือได้
คือแต่คนที่มาถึงก็คือ
ได้ครับ
อืม
ไม่
ใครมาถึงคือได้นะคะ
ฮะ ถ้าท่านอยากให้ผมใส่ขวดท่านจะไปที่บ้านเพราะผมมีขวดมีฝา
ทำยังไงขวดนั่นแหละเดี๋ยวเราต้องใส่ขวดใช่ไหมขวด
ถ้าผมถ้าผมใส่
มีครัวแล้วก็ใส่น้ำมันไว้ข้าง
โลใช่ไหม
ก็ต้องไปหาผมดิคุณจะบอกว่าประกำช้างไม่ธรรมดา
ใน
อืม
ไอ้พวกไหนไม่ถือประกำช้างเดี๋ยวจะรู้ นี่ขนาด กลัวแค่หางช้างไปเสียบเฉยๆ
อืม
หางช้างยังสามารถยาวได้ในเมื่อ หางช้างไม่มีชีวิตแล้ว
โอ้ถ้าให้ลูกหลานเอาไว้ในประพรมน้ำมนต์ยิ่งดีนั่นนะ
อืมอืม
ใช่ไหมอาจารย์
ดาวเรืองมันตกใจกันเลย
ประกำหางช้าง
จากดอกเราตกใจ
สะพายไปเวลาไปไว้รอดคอ
สะพายไงก็มีหางอยู่แล้ว
อะ
ไม่คืออยากได้สะพายพารอดนะ
อยากได้ว่านจักรจันทร์โอ้อยากได้ว่านจักรจันทร์ต้องมาหาอาจารย์ตีเด้อใครอยากได้
ยาวนะคะยาวขึ้นเรื่อยๆนั่นน่ะ
แปลว่าจักรจันทร์มาที่แค่นี้
โอ้
ใช่ไหมอาจารย์
นั่นหางบอก
หางขนหาง
หาง
ไม่ไอ้นั่นน่ะไม้หรือว่า
หางหาง
หา
ต่อเอา
ต่อ
เพราะผมต้องการประมาณเม็ดยี่สิบ
อ๋อ
แต่เข้ามา
อาจารย์ไทยเอฟ ซี เขาอยากได้ว่านจักรจันทร์นี่ต้องมาหาอาจารย์เองใช่ไหม
ใช่
อ่าใช่นะคะใครอยากได้คือต้องมาหา รับด้วยรับกับอาจารย์เอง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะไว้ให้กับ ควานเล็กกับวานคดก็ได้คนละห้าสิบตัว
ผมคอกัน
ไปหาพานเล็กควานคดก็มาอยู่นี่
โอ้ถ้ารับกับอาจารย์ก็ก็ได้ปลุกเสกเนาะอาจารย์พจน์กับอาจารย์ได้ปลุกเสก
เอาผมอันนี้ปลูกเสกมาแล้วทั้งป่าแล้ว
โอ้ปลุกเสกแล้วเดี๋ยวไปเอาโต๊ะให้เขานั่งก่อน
ระงมระงำระงมระงำ
อืม
สวัสดีครับสวัสดี
นี่กูหมดแล้วนี่
ผมหมดก่อนอาจารย์อีก
อ้าวแล้วกูจะไอ้เล็ก
อาจารย์เดี๋ยวกินแล้วเหรอ
ได้อาจารย์
เมื่อไหร่มันจะหมด
นุ่นเอาว่านจักรจันทร์
ผมไม่ยากครับผมก็เดี๋ยวจัดให้เลยครับกินทุกวันน้ำร้อน
ฟ้า ของอาจารย์วะ
ไปอาจารย์มาใส่
ขออาจารย์
เราก็ได้ไม่เยอะนะอาจารย์
ว่านจักรจันทร์เนี่ย
นี่ครับว่านจักรจันทร์นะครับนี่
ไม่เยอะนี่แล้วก็หมด ไปจานมาใส่
อาจารย์มาหน่อย
จะได้รู้จักกระมังเลยแล้ว
เอาไปใส่น้ำมันไว้เอา
บูชาเหรอคะหรือยังไง
เราให้อาจารย์
อาจารย์
แจก
ให้
อาจารย์ให้บอก
ทั้งหมดไม่บูชาหรอกพอใจแจกก็แจกรุ่นไล่แจก เอาไปใส่น้ำมันนะ
น้ำมันอะไรอาจารย์
น้ำมันอะไรคะ
น้ำมัน
มันมะกอกอะไรใช่ไหมอาจารย์
น้ำมันมะกอกก็ได้น้ำมันจันทร์ก็ได้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ได้ วันไหนที่มีกลิ่นหอมหรือว่าได้ยินเสียงเขาร้องอ่ะ
เราจะได้โชคใช่ไหมอาจารย์น่าเห็นไหม
เราจะมีโชคใหญ่
อืม
แต่อย่าไปตั้งใจฟังนะ ถ้าตั้งใจฟังแล้ว มันจะไม่ได้ยินเสียง
เอาตั้งไว้ในห้องเหรอคะ
ได้ต่ำกว่าพระนิดหนึ่ง แต่ถ้าไปบ้านผมเลยมันก็ผมจะผสมน้ำมันผมมีน้ำมันของผมผสม
อืม
ต่างหาก
มันช้างโขง
บ้านอาจารย์อยู่ไหนล่ะ
ทั้งหมดทั้งน้ำมันช้างโขงน้ำมันสิงโต
บอกบ้านอาจารย์อยู่ไหนตา
สุรินทร์
อยู่สุรินทร์
ซอยเทศบาลอนุสรณ์
ซอยเทศบาลอนุสรณ์
บอกแต่เอียว
อยู่ซอยดากี้อ่ะรู้จักซอยดากี้ไหม
อืม
รู้จักไหม
ซอยกำแพง
เสน่ห์คนดีแสงไล่เกกพระอาจารย์ใช่ครับพี่ปลา
เห็นเห็นไอ้ โรงพิมพ์ลุงธนเกียรติไหม ข้างสุรินทร์พลาซ่า เข้าไปในนั้นแหละ มีบ้านผีบ้าอยู่บ้านเดียวเลย
อืมอยู่สุรินทร์
บ้านตัวดีไม่มีหรอก
พระตะกี้แต่ก่อนก็อยู่ซอยนั่นแหละอาจารย์
โอ้ยมันอยู่มาตั้งแต่เกิดตั้งแต่พ่อมัน ยายเอยยาย
ไหนเขาบอกว่าอาจารย์มาใส่
อะไร ไม่ได้ตามหนูอยู่นี่เองเลยนะ
อะไร
หนูพาเขาอยู่นี่ลืมไปลงมาเนี่ย
ฮะเห็นไหม มีทั้ง พันห้าเรารับอย่าง
อ่า
อาจารย์เลย ไปกินน้ำร้อนของเขาเป็นยังไง สาบเสือเนี่ยมันจะคึกคักมันเขาว่าไหม
อื
มันไม่คือคัก
ม
อันนี้มันเป็นยามันไม่ใช่
เว้ย อ่านยังไม่
รุ่นไล่เจกไป รุ่น
ได้รีบเลยเจ๊
รุ่นไล่เจก
นุ่มดี ก็ให้เอาออกมา
โอ้ เอาคือได้ของไงก็มูด
เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะคะ
ใส่แม่ลิงนะใส่แม่เนี่ย
ว่าจะ
เนี่ย โตป่านนี้เรายังไม่ใส่อลิงอีก
สรรพคุณดีด้านไหนอาจารย์
เก็บได้นานขนาดไหนอาจารย์
เมตตามหานิยม
หืม แล้วตอนไหนจะใส่ไปโรงเรียนแล้วใส่ไหม
อาจารย์
ฮะ
เอาเก็บได้นานขนาดไหนครับ
นี่นานเพราะตากรีดหมดแล้ว ห้าสิบ รีด รีด พูดเก่งเนี่ยกระโดดไปได้
หนูว่าไปเอากับอาจารย์ดีกว่าได้น้ำมันด้วย
นะ
เอาถือจานมาเลย อ่า
นั่งอยู่ว่าใช่ใครช่วยเกี่ยวเข้ามา
แล้วก็เห็นอีก
เห็นเร็วใน เอฟ ซี ก็ได้
โอ้ธรรมดาแล้ว ที่อะไรขึ้นปูเมื่อเช้าเป็นยังไงรอติดตามตอนเย็นค่ะเดี๋ยวเราจะเข้ามาพูดคุยตอนเย็นนะคะถามความรู้สึก ไม่บอกตอนนี้นะคะ เดี๋ยวรู้ก่อน
ความรู้สึกก็จะขาสั่นนิดหน่อย